ThodRaHat ความสำเร็จวันนี้ คุณประสงค์ เมิดจันทึก ผู้บริหารระดับ Paradise นักธุรกิจผู้คว้าแชมป์แรลลี่อวอร์ดคนล่าสุด จะมาให้ไอเดียว่าเคล็ดลับการทำงานเพื่อคว้ารางวัลเงินล้านนั้นทำอย่างไร ท่านบอกว่าเมื่อตั้งเป้าหมายจะคว้าความสำเร็จ อย่าได้ปล่อยให้อุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ต้องมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างจริงจัง ท่านทำอย่างไรไปชมกันค่ะ
เชื่อไหมฮะ ผม มีความรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยนะฮะผมมีพรแสวงในตัว ผมพกความฝันเลยฮะมาจากชัยภูมิครั้งที่สองถ้าไม่ได้ดี ผมจะไม่กลับบ้านเด็ดขาด คำพูดของประธานบริษัทแต่ละคำ พูดไม่ใช่พูดวันเดียวแล้วก็นานกว่าจะพูด พูดทุกวันอังคาร พูดคำเดียวที่ผมได้ยินก็คือ สร้างธุรกิจเพื่ออนาคตเราจะอยู่เป็นร้อยๆปี